เอา ศิษย์เจริญลากศิษย์เจริญครับผม โอ้ แม่ ติดลมครับผมเกือบไม่ทันช็อตเด็ดครับ <laughs> โอ้ นาแปลงแถวนี้ครับผมมีแต่นาลอกครับพี่น้อง ลอกหมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมครับผม ต้อนรับกัน อีกเช่นเคยครับ โอ้ นี่ครับผม ลอกกันทั้งผืนเลยครับผม แต่ก็คิดว่า ดินมันน่าจะเริ่มอยู่ตัวนะครับ ที่ไหนได้ เอาศิษย์เจริญมา ล่าครับทีมงานส.สิริวัลครับผมต้นกำลังครับ นี่ครับ น่าจะเป็นรถเกี่ยวของ เสี่ยบินนะครับ ติดลม ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าโบคู่หรือเปล่านะ แต่ก็ได้ชม นาที วินาทีสำคัญครับผมเกือบมาไม่ทันนะครับ โอ้โห แต่สภาพพื้นดินแถวนี้ก็ น่ากลัวครับ น่ากลัว แต่ก็ลากกันแล้วครับผมเรียบร้อย โอ้ ไปเกี่ยวหน้านี้ต่อ เกี่ยวไหม ทีมงานเจยาครับผม ปทุมธานีครับ เอาคันนี้ขึ้นจากลม ไม่ยอมแพ้ครับผม เกี่ยวต่ออีกครับโอ้ ศิษย์เจริญการช่างครับผม โอ้ เจ้าโบคู่นี่เองครับผมติดลมเอา ฝนมาอีก โอ้ฝนมา ครับสวัสดีครับผม เสียธนากร จมลึกไหม
ไหนเล็ก
จมไม่ลึกเนาะดึงไม่ยากเท่าไหร่
เยอะเอานิดนึง
อ๋อ
สายข้าวออกแล้วก็
ครับ
ดึงมา
ง่ายๆ
เราไม่ดิ้น
เอานี้เกี่ยวกลับเลยใช่ไหมนี่ เอาฝนมาแล้วครับผม ไปเสีย
ครับผม
ทีมงานนี้ก็ช่วยกันครับผม แหมฝนมา โอ้ ฝนตกพอดีเลยครับผมทีมงานนี้ คราวก่อนก็ เกี่ยวกันยันค่ำครับ มาคราวนี้ก็เกี่ยวกันยันฝนเลยครับพี่น้อง แบบนี้ไม่ใช่พายุครับผมฝนหนักเลยครับ เอาไป ดันกันไปครับผม โอ้ เปียกเต็มหัวเลยครับผม ภารกิจกู้เจ้ารถเกี่ยว ก็สำเร็จรุ่งครับผม อันนี้ก็ย้าย เดินทางไปอีก หน้างานหนึ่งครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเกี่ยวได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกครับผมฝนตก สวยงามครับผม มีสลิงพร้อมครับ โอ้ เปื้อนเลนเลยครับผม มีแต่โคลนนะครับผมโคลนนาลอก สอสิริวัลครับผมสิทธิ์เจริญการช่างครับ เจยาจัดให้ครับผม เข้าบ้านหรือว่าเกี่ยวต่อลูกพี่ ปัดปลาย อ๋อเอา อีกคันหนึ่งก็ กำลังเกี่ยวน่าจะแปลงสุดท้ายหรือเปล่านะ โอ้ฝน เอา สุดท้ายครับผม เอาให้เสร็จครับ ตอนนี้พายุก็ ไปที่อื่นแล้วนะ เดี๋ยวปล่อยข้าวขึ้นรถบรรทุกก่อนครับผม ไม่แน่ใจว่าจะ มีเกี่ยวต่อหรือไม่อย่างไรครับเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ของพายุก่อนครับผม <laughs> ต่อไหม เกี่ยวต่อไหมล่ะพี่ ฝนตก จอดก่อน
รอเจ้าของนา ให้เกี่ยวก็เกี่ยว
ของนาให้เกี่ยวก็เกี่ยวครับผม
ไปนู่นเลย เนี่ยที่แดงๆติดกับบ้านผม ไล่มานี่เลย
อันไหน
เนี่ยที่แดงๆเนี่ยที่
สายมือนี่นะ
เออเนี่ยนะที่แบบตรง
ไม่ลอกอีกนะ
ไล่มาจากนู่นเลย
อันนั้นเพลงในเหรอ
เทนี่แหละ
เพลงนี้อีก
เออเทนั้นมันผมปลูกผักแล้วมดเข้าไปได้ เทหน้าบ้านผม
เราตราโจบันเราลิกไหมโจมาแต่ได้ อาเตลิกไหม
นี่หมวกนะ
เนี่ย
หมวกริม
ไปทางไหนไปนาที่จมหรือเปล่า
ริมฝั่งนี้ ถ้าจะเอาข้าวมา
จูไปน้องบ้านเถอะบร เตียนอันนี้เตียนมาได้ละลุยเลยตะบอลลิกไหม
ดินมันน่วมแล้วใช่ไหม
มันเนียนบอลรวดตี
อยากไหน
ตั้งเอาเลยซีเอเวียรวดเตียนนี่เลย
ทำไงอ่ะ
ฮะ ยังขึ้นมาดึงก่อน เกี่ยวน้ำฝนเลยนะ
ฮะ
เอาน้ำฝนเลยนะ
นู่นน่ะ
เนี่ย
อยู่นี่แหละ
เกี่ยวเลย
เอาขายเกี่ยวเลย
เอาไง
ตู้ออกมาได้ไหมออกได้ไหม
เจ้าของรถเกี่ยวเริ่มลังเลแล้วครับผม เพราะว่า กลัวดิน มัน น่วมครับผม หรือจมขึ้นมานี่ ลำบากต้องเอาพวกมาลากอีกครับ ฝนถือว่ามาไม่มากครับผม พอทำงานได้ครับ จุดตรงนี้ก็เป็นนาลอกเหมือนกันครับผม <laughs> ต้องลุ้นครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บงานครับผม โอ้ <laughs> แม่